อันนี้มีผลไม้มาขายเดินไปแล้วพี่
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวก็กลับ
ทะเล
เดี๋ยวก็กลับมั้ง
ที่ชะอำไม่มีผู้คน น้ำใสมาก ใสจริงๆ แล้วก็สวยคลื่นโดนซัดซะเละเลย สวยจริงๆ น้ำใสเพราะไม่มีคนเล่น เดี๋ยวนะคะ สวยจริงๆเลย ลมเย็น สวยมาก ปกติมาชะอำก็ไม่เคยอย่างนี้ ตอนนี้มาก็โอเค ลมเย็นเย็น ดูโชเฟอร์หน่อยนะ เดี๋ยวโชเฟอร์ ดูโชเฟอร์หน่อย โชเฟอร์ อากาศเย็นไหม
เย็นสบาย
อ่า
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดใสน่าเล่น
น่าเล่น
นี่นะคะ ดู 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 โอ้ สวย bye bye